ขั้นตอนเริ่มต้นการใช้งานนะครับ อันดับแรกให้เปิดเข้าโปรแกรมนะครับ คลิกที่ปุ่มไอคอน Laser Cad นะครับ ตัวโปรแกรมจะเปิดขึ้นมา อันดับต่อมาให้เราทำการเซตพอร์ต ยู เอส บี เพื่อให้เครื่องสามารถใช้งานได้นะครับ โดยที่ไปที่ Select Mode นะครับ จากนั้นเลือกหมวดคำสั่ง ยู เอส บี Mode นะครับ แล้วก็ทำการ Add นะครับ กด Find Com นะครับ เมื่อเรา Find Com ปุ๊บจะได้ เอ ดับเบิลยู ซี ขึ้นมานะครับ จากนั้นกดโอเคนะครับ อ่าแล้วก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เมื่อได้แล้วทำการปิดนะครับ แล้วก็มาเลือกคำสั่ง Mac Name ตรงนี้นะครับ ให้เป็น เอ ดับเบิลยู ซี ตัวเรา จากนั้นทดสอบโดยการกดเลื่อนลูกศรนะครับ แล้วก็ดูที่หัวเลเซอร์นะครับ ว่าสามารถสั่งการได้ไหม ถ้าสั่งการได้คือเป็นการเซตค่าเรียบร้อยแล้ว มาให้เราเซตค่าต่างๆ เบื้องต้นนะครับ โดยการมาที่ Option นะครับ System Option จากนั้นหมวดแรกนะครับ Workspace นะครับ ให้เราเปลี่ยนตรงนี้เป็นศูนย์นะครับ นี้เป็นศูนย์นะครับ จากนั้นเลือก Line Up ข้างล่างก็ Line Up อันดับต่อมาเซตพื้นที่นะครับ มาที่เมนูนะครับ กด list ก่อนทีนึงนะครับ จากนั้นก็เซตพื้นที่ในการทำงานของเราตรงตำแหน่ง range นี่นะครับ แนวนอนและแนวตั้งเมื่อเซตเรียบร้อยแล้วให้ทำการกด save นะครับ จากนั้นก็กดปุ่มโอเคไป ต่อมาให้เรามาเลือกที่ Position นะครับ Relative นะครับ เลือกเป็น Line Up ต่อมาก็ Option เหมือนเดิมนะครับ เลือกที่ Parameter ตรงนี้นะครับ เลือกเป็น Line Up นะครับ จากนั้นกดโอเค เมื่อเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นการเซตค่าเริ่มต้นก่อนการใช้งาน